สวัสดีครับพวกเรา Box to Box <laughs> กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการหนึ่งท่าห้านาทีฮะ อี พี ที่สามผมจำชื่อรายการได้แล้วฮะวันนี้เราจะมาแกะท่าของเนย์ม่าร์นะฮะเนย์ม่าร์ก็นักเตะบราซิลคนหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันนะครับ ท่านี้เขาเอาไปใช้ตอนที่เขาเล่นบอลการกุศลครั้งหนึ่งฮะ เขาหลอกคู่ต่อสู้ประมาณผมแกะได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั้นนะฮะเอาซะคู่ต่อสู้เนี่ยลงไปคุกเข่าขอร้องว่าอย่าหลอกเขาเลยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันทีละ step ครับ นะครับอย่างที่บอกไปฮะมันมีทั้งหมดสี่ step ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละช้าๆเลยฮะว่าเขาทำยังไงบ้างนะฮะ เหมือนเดิมฮะท่านี้ใช้ตอนที่เราอยู่ด้านข้างของสนามนะครับเล่นกับหนึ่งต่อหนึ่งกับคู่ต่อสู้นะครับตัวเราหนึ่งกองหลังหนึ่งนะฮะ สเต็ปแรกที่เขาหลอกเขาเป็นการเฟ้นไปทั้งร่างกายเลยฮะหลอกว่าจะเลี้ยงบอลไปฝั่งนี้นะครับถ่ายน้ำหนักไป ธรรมดาเลยฮะคู่ต่อสู้ก็จะตามมานะครับเอาใหม่นะช้าๆนะแค่นี้ครับแล้วหลังจากนั้นปุ๊บจังหวะที่เขากลับมาเขาค่อมบอลด้วยเท้าซ้ายนะฮะหลอกว่าจะไปฝั่งนี้แต่ก็ยังไม่ไปฮะยึกรอบที่สองนะฮะ แล้วก็จังหวะที่สามใช้ขาด้านหลังนะครับกรณีนี้คือขาขวานะครับแตะบอลขึ้นมานะครับแตะบอลขึ้นมาให้อยู่ด้านข้างของตัวเราอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็หลอกตลบสุดท้ายฮะตลบที่สี่ด้วยการหลอกว่าจะกลับไปทางเดิมนะครับเดี๋ยวดูช้าๆนะฮะ เอาแค่สอง สาม สี่นะฮะ สอง สาม สี่ นะครับ การหลอกที่ดีนี่ควรจะไปทั้งตัวนะครับเนย์ม่าร์เขาค่อนข้างมี flexibility ที่ดีเขาเลยทำท่านี้สวยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูฮะรวมกันเลยฮะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ช้าๆนะฮะช้าๆก่อน หนึ่งปุ๊บนะครับ สอง สาม สี่แล้วก็แตะไปนู่นเลยครับ คราวนี้ก็อยู่ที่กองหลังนะฮะว่าเขาจะเลือกงงตอนจังหวะไหนนะครับ เดี๋ยวจะลองทำรวบเลยฮะหนึ่งถึงสี่แบบเร็วๆครับ ครับผมและนี่ก็คือท่าของเนย์ม่าร์นะครับ อี พี ที่สามของพวกเรานะฮะท่านี้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะว่าเอาไปใช้ได้จริงหรือเปล่านะผมว่ามันเฟี้ยวดีฮะ ถ้าใครต้องการจะให้เราแกะคลิปของใครผมยังเหนื่อยอยู่เลยเนี่ยแกะคลิปของใครแค่คอมเมนต์มาข้างล่างนะฮะบอกได้ ต้องการให้เราสอนท่าไหนแกะท่าไหนนะฮะถ้าชอบคลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมช่วยกันแชร์ด้วยนะครับแล้วกด subscribe พวกเรา Box to Box ด้วยครับสวัสดีครับ
มาถ่ายว่าทำตามดิ ทำตามไปทำตามนี้เพื่อแก พี่ดีทำทำไง ไหนทำไง
เขาหลอกไปอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วเขาก็กลับมา
เอาอีกขอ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 อีก
จับ
ขออีก
จับปีกหมอกด้วยเฮีย
ขออีกขออีก
นี่แล้วเขาก็วิ่งมาไง แล้วเขาก็กลับมาเตะไปข้างหน้า
ระวังล้ม